ลูกเห็น
เต้นไหนเต้นไหนเต้น
ใส่
พามาดูหมอลำเด้อ
หมอลำอะไร นั่นเหรอ
แล้วอะไรนะระเบียบ
ระเบียบ <laughs> ประถม
เอาละ ประถมบันเทิงศิลป์
คลิปนี้ผมสิพาไทยขี้แก่นไปเบิ่งหมอลำพี่น้องเอ้ย ปังปอนนี่เป็นคนไทยเด้ ปกติน่ะเขาสิบ่เบิ่งหมอลำเด้ เขาสิมักเบิ่งงิ้วเบิ่งลิเก เขาว่าเขาเบิ่งหมอลำบ่เป็น มื้อนี้ผมก็เลยเขี่ยวให้เขามานำผม ผมสิพาเขามาเบิ่งหมอลำมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นคิวของประถมบันเทิงศิลป์
อะไร
เธอว่าเขาชอบไหม
ชอบไหม แล้วดูเป็นไหม เป็นไง ฮะ
หนีลูกมาเที่ยว
อะไรนะ
หนีลูกมาเที่ยว ใครอยากดู
อ่ะ
ใครอยากดู
เขาอยากดู
อีหลีเด้พี่น้อง ถ้าคนเบิ่งบ่เป็น คนเข้าบ่ถึง มันก็เบิ่งจั่งใดก็บ่ม่วนน่ะ ต่อให้ดนตรีมันตึบๆ ปานใดมันก็บ่ม่วน มันก็คือตอนสมัยที่ผมกับปอนคบกันแรกๆ อะพี่น้อง ปอนน่ะพาผมไปนั่งเบิ่งงิ้ว ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือมักเบิ่งงิ้ว ผมก็เข้าบ่ถึงความม่วนคือกัน แต่ว่าเพิ่นม่วนเนี่ย มันก็คือกันกับผมมักหมอลำนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้หลานโตแสบมาเป็นบอดี้การ์ดให้ เป็นมือขวาให้มื้อนี้ มาเป็นไกด์นำเที่ยวพาเบิ่งหมอลำมื้อนี้ เพิ่นก็ว่า พี่เดียว พี่เดียว ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของเรา เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องไปลำโพงฝั่งขวาเท่านั้น เราต้องไปลำโพงเบสฝั่งขวาเท่านั้น เพิ่นว่า ปังปอนก็ย่างไปนำเขาบางนี้ เพิ่นพยายามจิเข้าถึงความม่วนน่ะนะ เพิ่นจิฟังให้มันม่วนคือเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็ฟังบ่ฮู้เรื่องอะนะ มันร้องเป็นอันนั้นเนาะ ก็พอฟังได้ แต่ว่าจิให้เข้าถึงความม่วนมันก็เข้าบ่ได้เนาะ ความเป็นจริงอะ ผมกับปังปอนนี่มีหลายอย่างเด้ที่บ่เข้ากัน อย่างเช่นรสนิยมการฟังเพลงคือกันเด้ บ่เข้ากันจักหน่อยเลยพี่น้อง ผมนี่เป็นคนมักเครื่องเสียง มักหมอลำ มักรถแห่ เพิ่นนี่บ่มักเลยว่าซั่นเถาะ คือความฝันผมนี่อยากสิเฮ็ดรถแห่จักคันนะ คือคุยกับเมียหลายเทื่อแล้ว เมียบ่ยอม เมียบ่ยอมอย่างเดียว เพิ่นบ่มักอะนะพี่น้อง
สวยเหลือเกิน อยากใกล้ชิด ถึงเจ้าสิมีลูกเอง ก็บ่ได้มีกับคนใดๆ ส่วนส่ง องค์เอวที่อลังการสร้างทั้งดี สนองวาสนาของอ้ายเถิดนา ได้ไหมคนดี มีบุญบ่นอชาตินี้ เสียบาสี ทำหน้า ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะ ไม่ยอมอย่าเย็น
นั่นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งเอา ยืนฟังอยู่ครึ่งชั่วโมง เกือบชั่วโมงน่ะ ฟังเป็นเพลงเดียว ฮู้จักเพลงเดียว บ่ฮู้จักจั่งใด มันก็ดังเนาะเพลงนี้พี่น้อง